ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจำกันได้หรือเปล่า ที่ผมได้พาทุกๆคนไปเยี่ยมชมศาลาพระมิ่งขวัญในขณะที่ทำงาน กำลังขึ้นไปที่ชั้น2นะครับ ก็ไปทำความสะอาดเหมือนกัน และก็จะพาทุกๆคนนะครับ ไปดูภาพวาด ของอาจารย์สมานคลังจตุรัสนะครับว่า ซึ่งวันนี้ก็ ผมก็จะพาทุกๆคนไปดูรูปภาพที่ กำลัง เก็บเข้าที่เข้าทาง ซึ่งก็ไม่พลาดโอกาสที่จะถ่ายเก็บไว้ให้ทุกคนได้ดูกัน ไปดูกันนะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง พื้นที่ที่เรามาจัดงานไว้บนศาลาพระมิ่งขวัญแต่ยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มี นโยบายเปิด เพราะว่าเรายังไม่เรียบร้อยดีก็เลย แต่วันนี้เป็นโอกาสพิเศษพอดีมีคณะมาก็เลยเปิด ให้คณะเยี่ยมชมนะครับเดี๋ยวลองดูภาพที่จัดแสดงบนชั้นหนึ่งแต่ที่จริงเรามีชั้น3ด้วยที่เป็นไฮไลท์จริงๆก็คือเป็นชั้น3ของเราจะเป็น ห้องใหญ่ทั้งหมดเลยครับในการแสดงผลงานภาพวาดสีน้ำมัน
อันนี้เป็นพาไปดูตัวอย่าง
ลองชม นี่ดูภาพตัวอย่างครับจะเป็นภาพวิว
โอเค
ดอกไม้นกสัตว์แล้วก็ ภาพ เจ้าแม่กวนอิมก็มีภาพในหลวงรัชกาลที่9ก็มี
ที่ประวัติครับประวัติ
ลอง ชมดู
ความจริงก็เป็นคลิปที่ถ่ายไว้นานแล้ว แต่ก็อาจจะไม่เกี่ยวกันโดยตรงนะครับ แต่ว่าก็เป็นประโยชน์ ไปดูกันต่อนะครับ ว่างานที่ทำไว้ที่นั่นนะครับ ถ่ายอะไรไว้บ้างดำเนินต่อไปยังไง ส่วนนี้ก็เป็นเพียงภาพบรรยากาศนะครับ ที่ คณะครูและนักเรียนต่างช่วยกันเคลียร์พื้นที่ ด้านล่างเพื่อที่จะรองรับคณะผู้มาเยี่ยมชมนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือการนำภาพที่มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ จากชั้นล่างไปสู่ชั้น3นะครับ และมีภาพที่งดงามมากมายให้ดูกันเพียบเลย อยากรู้ใช่ไหมครับว่ามันมากขนาดไหน ดูเลยครับ ภาพนะครับ เยอะมากๆ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับ ก็ทำงานครับ ขนรูปนะครับ มาไว้ชั้น3จากชั้น1เนี่ย ใจนะครับ ไม่ใช่เพียงแต่อยากให้ ทุกคนนะครับได้ดูภาพบรรยากาศการทำงานเท่านั้น แต่อยากให้ดูภาพแห่งความประทับใจด้วย ดูกันยาวๆเลยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อน ก็ยังมีภาพที่ถ่ายให้ดูกัน ก็หวังว่าผู้ที่รักและสนใจในงานศิลปะนะครับ จะมีความสุขและได้ดูมันต่อไป ก็ที่เตรียมการทั้งหมดนะครับ ก็เพื่อที่จะ รองรับรัฐมนตรี ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในพิธีมอบโฉนดที่ดินจากเดิมเป็น ที่ดินสปก.ก็ไปดูภาพบรรยากาศในวันนั้นกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆด้วยค่ะ
ที่ทุกข์ลำบากเขาก็อยากมี
เกษตรกรในปีพ.ศ. 2561 ค่ะ ดิฉันนางสาวธานีรัตน์ผู้เพชรนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมรับบทเป็นพิธีกร
นี่ก็เป็นบรรยากาศในวันนั้นนะครับ ความสนุกยังมีต่อนะครับ ดูกันต่อครับ
อ้าปากได้ค่ะ และขอเสียงปรบมือ ดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงเวทีลงจากเวทีแล้วไปถ่ายรูปข้างล่าง
ก็จากที่ตระเตรียมงานกันมา ทุกอย่างก็ สำเร็จลุล่วงลงไปได้ดีนะครับ ก็เป็นที่ประทับใจกัน ในทุกๆฝ่าย บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปที่ผมได้ทำไว้2ตอนนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็เป็นตอนที่2นะครับ ก็หวังว่าทุกๆคนนะครับจะ ร่วมรับประสบการณ์ดีๆไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณในทุกๆครั้งนะครับ